อัปเดตพลังงานเดือนมิถุนายนเมื่อเราก้าวเข้าสู่เดือนมิถุนายนที่มีชีวิตชีวา พลังงานรอบตัวเราจะเต็มไปด้วยความรู้สึกอุดมสมบูรณ์และการขยายตัว ธรรมชาติกำลังบานสะพรั่ง ให้ภาพเตือนใจเราถึงความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขตที่อยู่เบื้องหน้าเรา นี่เป็นเวลาแห่งการสำแดงภาพที่ซึ่งความตั้งใจของเรามีพลังที่จะกลายเป็นจริงในรูปแบบที่ลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงได้ เปิดรับการเริ่มต้นใหม่ มิถุนายนนำการเปลี่ยนแปลงที่กระฉับกระเฉงซึ่งสนับสนุนการเริ่มต้นใหม่และการเริ่มต้นใหม่ เป็นโอกาสดีที่จะทบทวนเป้าหมายและความฝันของคุณปล่อยวางสิ่งเก่าๆรูปแบบหรือการจำกัดความเชื่อที่อาจรั้งคุณไว้ เปิดรับพลังแห่งการต่ออายุและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับสิ่งที่คุณต้องการแสดงให้เห็นในชีวิตของคุณ หล่อเลี้ยงความรักตนเองในขณะที่ความอบอุ่นของฤดูร้อนโอบล้อมเรา สิ่งสำคัญคือต้องให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองและการรักตนเองให้เวลากับตัวเองในแต่ละวันมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขและเติมพลัง การเลี้ยงดูตัวเองจะทำให้คุณสอดคล้องกับการไหลเวียนของจักรวาลและเปิดตัวเองเพื่อรับทุกสิ่งที่คุณปรารถนา เชื่อมต่อกับธรรมชาติโลกธรรมชาติคือเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและมีชีวิตชีวาในช่วงเดือนมิถุนายน พยายามใช้เวลากลางแจ้งอย่างมีสติเชื่อมต่อกับความงามและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะ การดูแลสวนหรือแค่นั่งใต้ต้นไม้ปล่อยให้พลังงานของธรรมชาติโอบล้อมคุณและ ขยายการแสดงของคุณสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้จำกัดอยู่แต่เพียงความมั่งคั่งทางวัตถุเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทุกด้านของชีวิตรวมถึงความรักสุขภาพและโอกาสต่างๆ มิถุนายนเป็นเวลาที่จะรับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วภายในและรอบตัวคุณ ฝึกฝนความกตัญญูทุกวันยอมรับพรในชีวิตของคุณและวางใจในความอุดมสมบูรณ์อันไร้ขอบเขตของจักรวาล มิถุนายนมีศักยภาพมหาศาลสำหรับการเติบโตความอุดมสมบูรณ์และการเปลี่ยนแปลงโอบรับพลังงานนี้เชื่อในความฝันของคุณและดำเนินการตามแรงบันดาลใจแสดงความปรารถนาของคุณเมื่อคุณจัดความคิดอารมณ์ และการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับการไหลเวียนของจักรวาลคุณจะพบว่าตัวเองกำลังเดินบนเส้นทางที่ส่องสว่างด้วยความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดสติสัมปชัญญะ